ต้นฉบับคลิปจาก Grand Master Pen ให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอโด
ครับผมสำหรับใครที่รอคลิปหมอโดมอยู่นะจ๊ะขอแสดงความยินดีด้วยพรุ่งนี้ไม่ใช่คลิปหมอโดม
เมื่อก็อดซิลล่าบุกถล่มทีมฟอร์เทส
วันนี้แหละฉันจะจัดการแกให้ได้ไอ้จริงเลยคอยาวยิงมันสเกล
ไม่เอาไว้กูหนีก่อนละ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องสู้กับมันด้วยเหรอ
ไม่สู้ได้ไงมึงดูสินะ
โย่ว่าไง
อย่าสูบบุหรี่ออกคลิปสิว่าเด็กดูเยอะไอ้จริงเลยคอยาว
พูดไม่ดูตัวเองเลยนะมึงก็อดซิลล่าบีม
อ้าไม่ขอกำลังเสริมด่วนเออไม่ฉันหมดความอดทนกับแกแล้วนะไอ้กิ้งก่าเต้นเบรกแดนยิงมันทุกคน
เว้ยเฮ้ยเออต้นโคตรมันเลยเว้ยเออขยันต่อจริงไอ้พวกนี้
ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะไอ้จริงเลยคอยาวแต่มันยังไม่จบหรอกนะแกจะได้พบกับสุดยอดอาวุธของมนุษยชาติโชว์ให้มันดู Engineer
รถแทรกเตอร์ติดดาบ
โจมตีมันด้วยความเร็วสูงสุด
ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
รถแทรกเตอร์มันก็เร็วได้แค่นี้มึงจะอะไรนักหนาวะ
และความเร็วแค่นี้นะแทงหมามันยังไม่ตายเลย
ก็งบไม่มีมึงจะกูทำไงเล่านี่พวกมึงทำบ้าอะไรเนี่ย
ช่วยไม่ได้งั้นแผนสองปืนใหญ่พิฆาตโลกายิงได้
ได้ย่า
คราวนี้แหละจะเสร็จแน่
แม่งปืนใหญ่ฐานไฟฉายตากบชัดๆ <laughs> อาวุธมึงโคตรกระจอกเลยว่ะ
บ้าเอ้ย Engineer ทำไมลูกปืนใหญ่กลายเป็นถ่านไฟฉายวะ
กูไม่รู้ฝีมือกูนี่แหละช่องนี้เด็กดูเยอะถ้าใช้ปืนจริงเดี๋ยวผู้ปกครองเขาด่า
เหมือนกับช่างหัวพวกแม่งสิวะ
อ่า เอาอะไรก็แค่หวังดี
โอ้ไม่ร้องนะขอโทษ
โอเคยกโทษให้ละแหล่ไอ้หน้าโง่เอ้ย
แกโชคดีที่รอดมาได้แต่แกต้องเจอแผนสามชั้นด็อกเตอร์
ถึงเวลาสิ่งนั้นแล้วสินะมาพิเศษฉบับดัดแปลง
เฮ้ยโอ้โห ของโคตรดีพลังอะไรขีดจำกัดเยี่ยมมาก
เฮ้ยกูรอจนเบื่อแล้วเนี่ยเสร็จยัง
อาจจะเฮ้ยได้การละนี่แหละสุดยอดอาวุธของมนุษย์ยามาขยายร่างสูตรพิเศษเอาละรับซะไอ้จริงเลยคอยาว
นะ
ฮ่าเป็นยังไงล่ะรสชาติพลังของหมัดฉันน่ะ
งั้นเจอลูกสองหน่อยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะโอ้ยก็ซิล่ามันพกปืนลูกซองด้วยเหรอวันนี้เอวี่ขอแซนด์วิชด่วนแซนด์วิชมากายภาพสูตรพิเศษรักษาเร่งด่วนเอาไป แพ้หายทันขวัญอาฮะขอบใจมากเฮวี่
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเข้ามาสู้กันให้รู้ดำรู้แดงมาเลยดีกว่าไอ้จิ้งเหลนโอ้แน่จริงก็เข้ามา
มา
อย่า
อย่า
โดดบุหรี่
เดิมช้าเฮ้ย
อย่าไหลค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 ่าอุ้ยท่านชาติมาไหนอ่ะ
อย่า
หลอกควายสบายใจจัง
กอตีล่าไม่ใช่ควาย
เอ๊ะอายาเฮ้ยยาเฮ้ยนี่แน่
ไอ้ขี้โกงเฮ้ย
โอ้ยหลังแทบหักขนมปังฝรั่งเศสเป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ฟันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้ยกอตีล่าบีม
กูชนะไอ้โง่ เฮ้ยเนี่ยมองไม่เห็น
กอตีล่าบีม
เฮ้ยทวิตเสิร์ฟ
กอตีล่าซ้อม
นั่งแอนหวนกลับ
ลูกตบอสรพิษ
ดังสมัยต้องใช้สิ่งนั้นแล้วสินะ
นะนะนี่มันอะไรกัน
ฉันจะเตะแกออกจากเซิร์ฟเวอร์ทีมฟอร์เทสไงลาขาดแล้วนะอะไอ้ขี้โกงอย่านะไม่ เท่านี้ชัยชนะก็เป็นของมนุษยชาติเฮ้ยด็อกเตอร์ขอยากลับร่างเดิมหน่อยดิจบศึกละ
มึงบอกให้กูทำยาขยายร่างไม่ได้บอกให้ทำยาแก้นี่
เอาเดี๋ยวงั้นหมายความว่า
อยู่สภาพนั้นไปก่อนนะ
เชี่ยเอ้ย